Everybody get your fucking hands up.
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ใน โอ้โห เห็นใครแวบๆไหมเมื่อกี้ ยาโมริเจสันเลยเหรอ เจอ part 3เลยเหรอ อยากไฟเลยเหรอ อะไรเงี้ย โอเค เย็ด เดี๋ยวเราต้อง น่าจะฟูได้พอดี โอเค ไม่ได้พอดีแหละ แบบ เกินก็ว่านั่นแหละ นั่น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  นั่น โอ้ หล่อเลย คือแบบหล่อเลย เอาแล้วเก็บทำพี่อะไรวะเนี่ย โอเค ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้ทำเป็นดาบนี่ โอ้บอย ประมาณนี้ก็พอ แต่ว่าบางอย่างก็มันแบบ มีอะไรให้คามเอ้ย ดาบพวกดาบกูลอะไรเงี้ย เนี่ย สวยเนาะ แบบ อย่างนี้แล้วก็ต้องฆ่ากูล โอ้ สุดๆอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราจะเอาดาบไหนก่อนดีวะ อันนี้เอามาจากไหน อ๋อ อันนี้เอามาจากกูลพวกโหดๆอ่ะ เอาดาบง่ายๆก่อนดีกว่า อันนี้ไปค้าแล้วก็ได้ดาบเป็น สวอตอะไรโอ้ เป็นแบบสายฟ้าได้ อันนี้ก็สายฟ้าได้นะ แล้วก็รู้สึกมีอันนึงที่ยิงได้เนี่ย อันนี้จะเป็นยิงเหมือนกับ ยิงเป็น ยิงไง ยิงเป็นยิงไง ตามมาแหละ เดี๋ยวเราออกไปดูโลกภายนอก สักนิดนึงก่อน นะ กาแฟ what the fuck มีกาแฟด้วย ของลุงอะไรนะ ชื่ออะไรละ ที่เป็นแบบคนขายกาแฟอะ ลืมไปแล้วไม่ได้ดูนาน ดูจบแล้วด้วย อาริมา what the เจอหัวใหญ่เลยอะ บอสใหญ่เลย ไปดูก่อนดีไหม ว่าเป็นแบบ อ้าวเพิ่งได้วะเนี่ย นะครับผมสามารถแปลงร่างได้นะครับ เป็นตัวที่ผมฆ่ามา ก็คือ อากิระมาโดะครับผม ก็คือลูกของอันนั้นแหละ ใครแล้ววะชื่ออะไรแล้ววะ คนแก่ มาโดะเหมือนกัน เดี๋ยวเราหาแป๊บนึง ผมอยากฆ่าอามอนจัง ล้อเล่น ในเรื่องอามอนก็ตายแล้วนะครับ นั่นมัน ตอนนี้ผมเป็นคนฆ่ากูแล้วกันแบบเหมือนกับเรา อ้าวค้าง เอาอาหารมาหน่อยสิ อาหารมา อาหารมา เอาอาหารมาซะ เอื้อค้างค้างค้าง เกิดอะไรขึ้นครับ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเก็บมะเขือ เอ้ย มะเขือ <laughs> โอเค เหมือนเราว่าข้ามีเหมืองอะไรนี่ไหม ไม่เป็นไรผม set home ไว้แล้วตรงโน้นโน้นเขียวๆอ่ะ มี set home หรอกเขาเรียกว่า มันตั้งจุดเอาไว้ละ มาโด เอ้ยไม่ใช่ อาริมาหายไปไหนวะ เดินมั่วแล้วเนี่ย เดินยันแล้ว แบบ ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย เห็นมาโดดแถวๆนี้ เดี๋ยวเราลองฆ่าตัวนี้ไปเลยว่ะ นั่น บินไม่ได้หรอ ข้าบินได้นี่สุดยอดเลยอะ อ้าวเล่นแค่นี้เองเหรอ งั้นเราเป็นแบบ นี่โดนเผาตายพอดี What the fuck เดี๋ยวมีอะไรมั่งอ่ะ อันนี้มีอะไรมั่ง เป็นเนี่ย เป็น first gamer ดีกว่า เทพสุดแล้วครับ <laughs> What the fuck <laughs> นี่มันคืออะไรเนี่ย What the เป็นเจสันวะเนี่ยข้างเดียว เหมือนเจสันเลยบอกเลย แฮมเบอร์เกอร์นี่กินทีแล้วเต็มหลอดเลยไหม โอ้ my god มันแปลงร่างเป็นอะไรได้มั่ง โอ้ นูบว่ะ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเนี่ย หลอยสุดแล้ว <laughs> เจสัน เดี๋ยวอันนี้ไปปลูกป่ะนึง เลือดเราจะลดไปด้วยนะ ตามแบบ จิ๋งเดียวเนี่ย โอเคเดี๋ยวก็โตหมดละเอ้ยมืดแล้วว่ะชิบหายแล้วกู มืดทีนี้เวรกรรมอ่ะ โอเค ตอนเราใส่ชุดเกราะแต่ถ้าเรามีร่างแค่นี้ก็ตายอยู่ดี ดังนั้นเราก็ต้องแบบโอ๊ย อ้าว อย่างงี้ก็ได้เหรอ อย่างงี้ก็ได้เหรอ เอออย่างงี้ก็ได้เหรอ โอเครอของมันนึงครับมันบั๊กอีกแล้วโอ้ what the fuck มากเมื่อกี้แบบดูเกมบั๊กหลุดออกเกมเลย ก็เลยของแล้วก็ของหายหมดเลยนะครับก็เลยต้องแบบ นั่งเสกไว้อะไรเงี้ย เสกกลับเหมือนเดิมเราไม่เกรียนลืมอีเตอร์ ที่ขุดอะ แต่ว่า ทำไมก็ได้ ไม่ง้อเว้ย โอเค ไปหากูลกันดีกว่า ขอทุกคนโชคดีนะครับ ผมจะออกตามล่ากูล ในคืนเดียว เดี๋ยวต้องเป็นสีแดงใช่ไหมถึงจะเป็นพวกกูล นี้ก็ได้ละเนี่ย โอ้ย เกลียดสแมัชที่หมายเลย โย่ เออ นั่นไงเจออาริมาละ โอเค นี่ชิกินี่ว่ะชิบหายแล้วกู คอมโบคอมโบคอมโบครับ ไหนบานานิชิกิอยู่ไหน โอ้ขอโทษ โอเคนี่แหละสวยละ มาสู้กันแบบแฟร์ไฟมา โอ้ชิบหายแล้วไง โอ้พวกกูนมาแล้ว อาริมาสู้ไม่ไหวจริงๆไม่ใช่อาริมาดิ หายแล้วชิบหายแล้วค่อยพูดดีกว่า โอ้ นิชิกิอีกแล้วเหรอนิชิ เอื้อชิบหายนิชิกิวะ อะไรเราเป็นแบบพวกตามล่ากูลเว้ยตอนคืน ไปเขตที่13ก่อน น่าจะทำเป็นเขตเป็นเขตเนาะเดี๋ยว ค่อยทำใหม่ค่อยทำใหม่ ลิเซแต่ว่าไม่เอาก่อนเว้ยเราต้องแบบไปสู้กับนิชิกิก่อนอยู่ไหน จริงมึงกลับมาหนึ่งหนึ่งใหม่ดี มันอยู่ทางทะเลทรายเมื่อกี้ นิชิกินิชิกิ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
User joined your channel.
อ้าวใครเข้าที่เอ้าเจออากิระมาโดะอีกแล้ววะเนี่ย ต้องคอมโบกับเขาแล้วเว้ย เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
Sound muted.
โอเคขอปิดลำโพงอะไรไปก่อน ว่ามัน มีคนเข้าเทียส3มาไง คือบล็อกฮิตอะแบบเอาแบบสเต็ปใน PVP มาใช้อะเนี่ย สุดๆไว้ล่ะ โอ้ยเช็ดเช็ด เช็ดอึ๊บ เช็ดเช็ด โอเค โอ้อากิระไปสู้แล้วครับ ตายเลยครับตายไปครับตายไปครับมากูตอบมา เอ้ยชิบหายว่ะ คิดตายตรงไหนวะมันมีบอกการตายไหม อ๋อ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นทางนี้ละมั้ง ทางนี้จำได้ละ จำได้ว่ามี creeper ตรงนี้ โอเค ไหนแกเป็นไหนแล้วนะโอ้โหดูมอนเกิดดิ คือพวกกูเกิดตอนมืดน่ามาละ ปังเย่ได้กระเป๋าแล้วว่ะ โอ้ขอโทษ What the fuck มีเอ้ยเอ้ยไม่นะขอโทษ เลเราจะไม่สู้กันก่อนเลยมันยังไม่ถึงเวลาเลย มันแบบรวมพลมาเนี่ยรวมพลเหล่ากูลไม่ โอ้ โอ้ เอาดีเข้ามาดีโอ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว โอ้ my god เจ มีพวกเจสันไหม นี่ไง ฮากิวะ ไอคนที่ใช้ที่มันยิงได้อะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ โนโร โอ้ยพันนี่แม่งไม่ไหวว่ะ เกิดแบบพวกนี้มันโหดเกินอ่ะพันนี้ รู้สึกแบบมันโหดมากอะ ต้องฆ่านิชิกิได้ก่อนครับเพราะมันเป็นตัวหลักๆอะ เฮ้ย โอ้ฟัง หัวใจ เนื้อนี่ว่ะ What the fuck ได้เนื้อมาด้วยมันกินได้ไหมพวกนั้น แดกเนื้อตัวเองแม่ง นากินากิเออนากิก็ได้ว่ะ เออคอมโบอีกทีนึงเยสได้เนื้อได้นากิมาแล้ว โอ้ my god โอเคมา นี่ครับลูกน้องของเจสันครับ ผีมันเยอะเว้ยมันมอนมันเยอะผีแบบกูนมันไม่โหดหรอก ถ้ามีพวก นี่เนนากิเหรอ ที่ร้องตอนนั้นแบบ ร้องไห้หนักมากเว้ยแบบ พอรู้ว่าเจสันตายอะไรเงี้ย เขาแบบร้องไง <laughs> ถ้าในคนที่ดูอ่ะเขาจะรู้เรื่องไว้เรื่องเนี้ย อยากทำดาบบ้างเลย น่าทำดาบนี้ได้ละเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ไอ้นี่คือพ่อหรือแม่แล้วว่าของเด็กไอ้นั้นอะ โอเคนะครับผมก็สำหรับพันนี้ขอลาท่านผู้ชมเป็นเพียงนี้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับบายครับผม